สวัสดีครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายท่านเนี่ยก็คงจะใช้ iPad เนี่ยในการจดงานนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ iPad ในการจดงานนะครับ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผม รู้สึกว่าไอ้เจ้า iPad เนี่ยมันไม่เหมือนการจดในสมุดนะ ก็คือว่า ไอ้เนี่ยเวลา เราเขียนเนี่ยมันจะกระด้างกระด้างนะ แล้วมันก็จะลื่นกว่าเราเขียนบนกระดาษนะ เราเขียนบนกระดาษเนี่ยเราจะ มีความรู้สึกว่ามันนุ่มลงไปนิดนึง แล้วมันมีความฝืดนะครับ แต่นี่เนี่ย มันไม่มีความฝืดเลย มันก็ดังป๊อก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  อะไรของมันอย่างนี้นะครับ แต่เราก็จดได้แหละนะครับ ปากกามันก็ดีนะครับ แต่ว่าพอ ผมก็อยากจะลองเปลี่ยนนะ ผมเห็นพี่ที่ออฟฟิศมีท่านหนึ่งเขาใช้ เป็นตัว Paper Like Film ตัวนี้นะครับ ฟิล์มกระดาษสำหรับนักเขียน ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะช่วยให้เรา นะครับ สามารถที่จะเขียนแล้ว feeling ดีกับมันได้มากขึ้นนะครับ ได้มากขึ้น เดี๋ยวผมจะลองติดดูนะครับว่า หลังจากที่ใช้แล้วเนี่ย feeling เนี่ยมันดีขึ้นหรือเปล่า ผมใช้ตัวนี้นะครับ ราคาไม่ถึง 100 บาท นะครับ แต่ว่าก็ต้องติดเอง แล้วก็ผมเนี่ยเป็นคนที่ <laughs> เรียกว่าติดฟิล์มไม่ค่อยสำเร็จนะ มีฟองอากาศตลอดเลย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าติดง่ายหรือเปล่านะครับ อันนี้เขาน่าจะแถมตัวที่ทำความสะอาดมาให้ด้วยนะครับ แถมที่ทำความสะอาดมาให้ด้วย แล้วก็ติดลงไป นะครับ Made in China ยี่ห้อนี้ใครเคยใช้บ้างเอ่ยนะครับ เดี๋ยวลองแกะดูครับ วิธีแกะก็ไม่ยากนะ ก็ เปิดตรงนี้ออกมาเลย วันก่อนผมเกือบเอาไปทิ้งแล้วมันแบนเกิน ผมนึกว่าเป็นขยะ นะครับ นี่เราก็จะได้ฟิล์มแบบนี้มานะครับ และประจำของมันก็คือว่ามันจะต้องมี ที่เช็ดทำความสะอาดนะครับ หุยผมชอบ อันนี้เราได้ที่รีดมาด้วยนะครับ ปกติต้องไปหาอย่างอื่นมารีดอีก แล้วก็นี้เป็น ที่เอาฝุ่นออกนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน นะครับ ผมทำให้ <laughs> ดูหน้าจอผมสินะครับ เรียกว่าเปื้อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำความสะอาดแล้วลองติดดูนะครับ ขั้นตอนแรกก็คงต้องใช้ตัวนี้ ตัวที่1 ใคร มือติดฟิล์มอาชีพนะ อย่าหัวเราะผมนะ ผมกากมาก เอาจริงๆนะ ความรู้สึกผมอะมันแห้งมากนะ มันไม่ใช่แบบเวทนะ มันแห้งแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวลองเช็ดดูนะ มันแห้งครับ ไอ้เจ้าฟิล์มนี้มันเก่าเก็บมานานแค่ไหนแล้วครับเนี่ย ดูนี่มัน <laughs> ไม่น่า work ว่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมาใช้กับผ้าของGQ ดีกว่านะครับ น่าจะดีกว่า แต่ดูเหมือน iPad ผมจะมันมากนะ เดี๋ยวผมต้องไปหาตัวที่เป็นแบบที่เช็ดเลนส์กล้องนะครับ มาเช็ดดู โอ้ทำเองอย่างลำบากเงี้ย ใช้นี่ดีกว่านะ ตอนนี้อันสองนะครับ <laughs> แล้วผมก็ติดได้นะ แต่ว่า มัน เบี้ยวเบี้ยว <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ สังเกตนะเนี่ยมันเบี้ยวอยู่ ไม่ค่อยตรง นะครับ แต่ว่ามันแผ่นใหญ่ไง มันเลยติดง่าย นะครับ เดี๋ยวลองหลังจากติดเรียบร้อยแล้วมันจะด้านๆแบบนี้นะครับ มันจะด้านๆ มันจะไม่ได้ มันวาวนะครับ ไม่แน่ใจว่า มันด้านๆเนี่ย มันด้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดเขียนดู นะครับ เรามาลองเขียนดูว่า feeling เป็นยังไง เฮ้ย ผมรู้สึกว่า มันดีขึ้นอ่ะ มันเหมือนว่าเราเขียนบนกระดาษมันมีความฝืด เนี่ยสังเกตนะ ผมไม่แน่ใจเพื่อนๆได้ยินเสียงหรือเปล่านะ เวลาลาก มันเหมือนลากกับ ดินสอเขียนบนกระดาษเลย ดังนั้นน่ะความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไหลเกินอ่ะ มันจะลดน้อยลงนะ มันแต่ลายมืออันนี้ช่วยไม่ได้ อันนี้ลายมือช่วยไม่ได้ มันอยู่ที่มือคนละ แต่ว่า feeling อ่ะ มันทำให้ เหมือนกับว่าเราเขียนด้วย เขียนบนกระดาษมากขึ้น เขียนบนกระดาษมากขึ้น เฮ้ย ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น ผมว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ คือ โดยสรุปผม ขอบอกว่า ไอ้เจ้า ฟิล์มนี้เนี่ย เฮ้ย โอเค ราคาได้ เดี๋ยวผมลอง ใช้มือ มือก็ไม่มีปัญหานะ นะครับ เช่น เปิด อะไร Netflix โอเค นะครับ มันก็เคลื่อนไหว เนี่ย จิ้มก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ผมว่า มือก็ยังใช้ได้ แต่ว่า เนี่ย มันสบาย มันรู้สึกว่าเป็นปากกามากขึ้นนะครับ ยังไงก็ ฝากไว้นะครับสำหรับตัว Paper Like ตัวนี้ เยี่ยมนะครับ